กรุณาแวะมาเยี่ยมในระหว่างเดินทางไปราชการอีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำ อีกแห่ง
นิมิตหมายอันดีนะคะที่ท่านรองเอ้ยรองโกมลนะคะได้แนะนำ ท่านกรรมการสงเคราะห์ที่มาร่วมในวันนี้ทุกท่านนะคะ เริ่มจากท่านแรกนะคะท่านจันยากำไรเพชรค่ะเป็นประธานกรรมการสงเคราะห์ของเราค่ะ คำเพชรค่ะ เริ่มจากฝั่งนู้นนะคะ ท่านถัดไปนะคะท่านณัฐสรจันทร์สมบัติค่ะ
กรรมการสงเคราะห์ก็จะ present
ใช่ค่ะ
กัน ก็ไปเป็นครูอยู่
สังกัดสำนักงานมัธยมศึกษาเขตที่สอง
ครับ พระตะปานพระป่านะครับสำนักโครงการนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันหกสิบสี่ นะครับโครงการแรกที่เราทางคณะโควิดเข้ามาแล้วครับก็มีการพบปะเด็กทางออนไลน์นะครับ นะครับในการดำเนินชีวิตในแนวในแนวการนาการใช้ชีวิตของเด็กเยาวชน ครับทำโครงการช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับ ครับอันนี้ก็คือ แล้วก็มีโครงการจัดทำออกรายการวิทยุในเรื่องการให้ความรู้ในเรื่องของ
รับผิดชอบเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ยังได้รับผิดชอบอยู่นะครับก็ได้มาประมาณของสำนักงานส่งเสริมสมัยก่อนที่เป็นยังไม่ได้เป็นกรมนะครับ แล้วก็ทำคดีเกี่ยวกับทั้งสมัยก่อนในกระบวนการยุติธรรมก็คือก่อนฟ้อง เรื่องที่ยังไม่ฟ้อง
โอเคนะคะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ขอสวัสดีนะครับท่านกรรมการสงเคราะห์ สำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านนะครับก็การที่ผมได้มา ตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกและอบรมเขตหกรวมถึงสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้นะครับโดย มีเป้าหมายหลักก็คือต้องการที่จะมา พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกับท่านกรรมการสงเคราะห์จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่ง วันนี้ก็ได้มอบแนวทางในการปฏิบัติงานของท่านกรรมการสงเคราะห์นะครับทั้งในเรื่องของการทำงานในเชิงป้องกันคือการคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กเยาวชนในชุมชนการให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือ ครอบครัวนะครับที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับรวมถึง ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือดูแลสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในที่ควบคุมคือในศูนย์ฝึกและในสถานพินิจนะครับซึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือดูแลเด็กภายหลังปล่อยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเรามองว่าเด็กเยาวชนที่รับการปล่อยตัวจะได้จะต้องได้รับการดูแลนะครับจากกรรมการสงเคราะห์และเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเพื่อเฝ้าระวังและให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือเพื่อให้เขาดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกตินะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้ท่านกรรมการสงเคราะห์ได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ภายในสถานพินิจนะครับซึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ที่ได้มอบนโยบายก็คือส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้กรรมการสงเคราะห์เนี่ยปฏิบัติงาน อื่นในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเช่นกรณีให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือ และประสานงานกับการใช้บริการกองทุนยุติธรรมการใช้บริการ ตามพรบจ่ายค่าชดเชยทดแทนผู้เสียหายในคดีอาญานะครับและการให้บริการช่วยเหลือกรณีได้ประชาชนในกรณีได้ความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับและก็ให้คำปรึกษาแนะนำทางด้านกฎหมายแก่ประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วย